กองบัญชาการกองทัพไทยก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นหน่วยงานที่ยึดมั่นในการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดจนสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาที่สำคัญของชาติในทุกมิติ และยึดมั่นในเจตนารมณ์ที่สำคัญในด้านต่างๆ ได้แก่ การพัฒนากำลังพล การสื่อสารทางยุทธศาสตร์ การพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชน รวมทั้งการใช้ทรัพยากรของกองทัพให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน ขณะเดียวกันก็ได้มีการพัฒนาปรับปรุงองค์กรให้มีความทันสมัยอยู่ตลอดเวลาตามบริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปในฐานะหน่วยงานหลักด้านความมั่นคง
ผมฝากความระลึกถึงในขั้นต้น แล้วก็ขอขอบคุณที่ได้ทำหน้าที่ของกำลังพลที่เข้มแข็ง ขยันขันแข็ง ปฏิบัติภารกิจด้วยความทุ่มเทตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยได้ได้รับแต่รายงานที่ดีๆทั้งหลายนะกองบัญชาการกองทัพไทยของเราก็เลยเจริญก้าวหน้า เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่เชื่อมั่นศรัทธาของ กำลังพลทั้งหลายของเหล่าทัพต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนก็จะเชื่อมั่นศรัทธาในกองทัพเราเนี่ย
กองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้เปลี่ยนไปตามบริบทของสังคมของยุคสมัยตามสภาวะการของความมั่นคง ซึ่งเป็นการสนองต่อเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เพื่อปรับปรุงโครงสร้างกองทัพของเราให้มีความทันสมัย และสามารถมีการปฏิบัติการร่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียว ตลอดระยะเวลา หกสิบสี่ ปี กองบัญชาการกองทัพไทยได้ดำรงเจตนารมณ์อันแน่วแน่ในการปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ตลอดจนดำรงความพร้อมในการปฏิบัติทุกภารกิจอย่างเต็มขีดความสามารถ และจะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งในการเป็นองค์กรชั้นนำที่ทันสมัย เพื่อยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้มีความมั่นคง นำไปสู่ความยั่งยืนของประเทศชาติ สืบไป
สานต่อทุกภารกิจเต็มเปี่ยมด้วยพลัง
เพื่อประเทศชาติและประชาชนที่เรารัก
สัญญาด้วยใจของพวกเรา
สัญญาด้วยใจของพวกเรากองบัญชาการกองทัพไทย
กองบัญชาการกองทัพไทย